ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน Helmet Shop นะคะ จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชิลหมวกรุ่น Eliminator นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็จะมีเป็นเจ้า2ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะแถมมาให้ในกล่องนะคะ ที่ลูกค้าได้สั่งซื้อตัวหมวกกันน็อกไปนะคะ จะใช้แค่อุปกรณ์2อย่างนี้เท่านั้นค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ถอดที่ตัวนี้ก่อนนะคะ หมุนค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนหัวเจ้าตัวนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อขันตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นตัวล็อกชิลอีก1ชั้นค่ะ อันนี้พี่ๆก็ขันออกได้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมทั้งสองข้างค่ะ เท่านี้นะคะ ตัวชิลก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการใส่ชิลนะคะ อุปกรณ์เช่นเดิมนะคะ เราก็จะใช้2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ให้แน่น แล้วก็ใช้ชิ้นนี้นะคะ เขาจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้เราถอดออกมา นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ขันให้แน่นนะคะพี่ เพราะว่าเวลาที่เราขับขี่จริงๆ เขาจะได้แบบว่าไม่ปลิวหายไปนะคะ แล้วพอเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลองมาเทสดูนะคะว่าเวลาที่เรางัดชิลขึ้นลงเนี่ย ฝืดไปหรือเปล่า หรือว่าแน่นไปไหม หลวมไปไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าหลวมไปแน่นไป เราก็สามารถปรับตรงนี้ให้แน่นได้อีกนะคะนี่ค่ะ ขันได้เลย ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชิลรุ่น Eliminator นะคะ ขอบคุณมากค่ะ